หลายคนก็อาจจะจำได้นะครับว่าเราเคยเรียนมาว่าถ้าเราจะอินทิเกรตฟังก์ชันจาก a ถึง b นะ อันเนี้ยจะได้ออกมาเป็นพื้นที่ใต้กราฟของฟังก์ชันจาก a ถึง b ไปนะครับ เราจะได้เป็นพื้นที่ใต้กราฟ เดี๋ยวผมใช้เป็นสีส้มตรงนี้ไปแล้วกันนะ ซึ่งการอินทิเกรตแล้วได้เป็นพื้นที่ใต้กราฟที่เราคุ้นเคยเนี่ย เราจะมาดูกันอีกทีในหัวข้อถัดไปนะครับ เราจะมาดูกันในหัวข้อถัดไปนะ ทีนี้ในหัวข้อนี้เราจะมาพูดถึงที่มาของการอินทิเกรตตรงนี้ก่อน ซึ่งถ้าผมจะพูดตรงๆเนี่ย เดี๋ยวเริ่มมาเราจะมาดูที่มาของการอินทิเกรตที่เป็นเวอร์ชัน hardcore สำหรับคนที่จะเรียน Pure Math นะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันสำหรับ Pure Math จะค่อนข้างลึกนิดหนึ่งนะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเราอยากจะได้พื้นที่ใต้กราฟพื้นที่สีส้มตรงนี้เนาะ หรือถ้าผมจะลองพลอตกราฟยกตัวอย่างดูนะครับ สมมุติว่าเรามีกราฟของฟังก์ชัน root x ตรงนี้อยู่นะ แล้วเราอยากจะได้พื้นที่สีส้มตรงนี้ ซึ่งก็จะเป็นพื้นที่จาก a ถึง b ซึ่ง a กับ b ของผมตรงนี้ผมใช้เป็น หนึ่งถึงห้า ไปก่อนแล้วกันนะ เราจะได้ว่าผมสามารถให้โปรแกรมเนี่ยคำนวณหาพื้นที่อินทิเกรตจาก a ถึง b จาก หนึ่งถึงห้า เนี่ยได้เป็น หกจุดเจ็ดแปด ตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้สมมุติว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเริ่มมาเรายังไม่รู้ว่าเราจะอินทิเกรตยังไงเนี่ย วิธีหนึ่งที่เราจะสามารถประมาณพื้นที่สีส้มตรงนี้ได้นะ ก็คือว่าเราจะสร้างรูปสี่เหลี่ยมใต้กราฟแบบนี้เอานะครับ สังเกตว่ารูปสี่เหลี่ยมสีแดงของเราเนี้ยเราวาดเอาไว้ใต้กราฟของฟังก์ชันเนาะ ก็จะออกมาเป็นค่าประมาณของพื้นที่ได้นะครับ สังเกตว่าตรงนี้เรามีพื้นที่ เรามีไม่ใช่สิ เรามีสี่เหลี่ยมสี่รูป ความกว้างของแต่ละรูปตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งหน่วยพอดีแล้ว พื้นที่ตรงนี้ผมให้โปรแกรมคิดเลขมันเนี่ยได้เป็น หกจุดหนึ่งสี่ ก็จะน้อยกว่าค่าเป้าหมายของเรานิดนึงเนาะ หรืออีกอย่างหนึ่งที่ผมสามารถทำได้สังเกตว่าตรงนี้สี่เหลี่ยมของเราผมมีมุมบนซ้ายอยู่ที่บนกราฟของฟังก์ชันนะครับ ดังนั้นพื้นที่สีแดงอ่ะมันก็เลยจะต่ำกว่าค่าที่ควรจะเป็นอยู่ สิ่งหนึ่งที่ผมทำได้ก็คือผมปรับตรงนี้นิดหนึ่ง ผมเอามุมบนขวาเนี่ยมาอยู่บนกราฟแทน ดังนั้นพื้นที่สีแดงตรงนี้ก็จะเกินพื้นที่ใต้กราฟของเรามานิดหนึ่ง สังเกตว่าก็จะเกินกว่าค่าเป้าหมายของเราอยู่ หรืออีกอย่างหนึ่งที่ผมสามารถทำได้นะ ก็คือว่าผมขอซูมเข้าไปก่อน ผมจะเอาตรงกลางของสี่เหลี่ยมตรงนี้มาอยู่บนกราฟแทน อันนี้ก็จะเป็นการประมาณอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งสังเกตว่าตรงนี้เราก็จะมีว่ามันขาดมากเกินมากแต่ค่าประมาณเนี่ยก็น่าจะใกล้เคียงกับค่าที่เราอยากได้ สังเกตว่าก็จะเป็น หกจุดหกจุดเจ็ดเก้า กว่าๆก็ใกล้เคียงกับตัวเลขที่เราอยากได้เนาะ หรืออีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้นะครับ ก็คือว่าตอนนี้เรามีสี่เหลี่ยมอยู่สี่รูปเนาะแต่ค่าประมาณมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยแม่นมาก อย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือว่าผมสามารถเพิ่มจำนวนของพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ไปก็ได้นะครับ สังเกตว่ายิ่งสี่เหลี่ยมเรามีน้อยรูปเนี่ยค่าประมาณก็จะยิ่งดูไม่ค่อยน่าแม่นเนาะ แต่ว่าถ้าสี่เหลี่ยมของเราเนี่ยยิ่งมีหลายรูปมากเท่าไหร่ พื้นที่ของเราเนี่ยก็จะดูใกล้เคียงกับของที่เราอยากได้มากขึ้นนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ค่าก็จะค่อนข้างใกล้กันมากๆเลย ดังนั้นในการจะหาพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้เราก็เลยจะหาได้จากการที่เราจะเอาพื้นที่สี่เหลี่ยมสีแดงแต่ละอันตรงนี้มาบวกกันนะครับ ซึ่งพอเราเขียนเป็นสมการแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างยุ่งนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะมีก้อนตรงนี้อยู่ช่วงนี้ เดี๋ยวผมจะขอตั้งชื่อเล่นน่ารักน่ารักให้มันก่อนว่าอันนี้เราจะเรียกว่าเป็นก้อนนรกไปละกันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เจออีกประมาณ สองสาม ตัวอย่างที่ต้องมาพึ่งก้อนนรกตรงนี้นะ ซึ่งมันดูหน้าตายุ่งๆก็จริง แต่ว่าความหมายของมันเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เราพูดถึงไปนะครับ ก็คือว่าถ้าเราอยากจะได้พื้นที่ใต้กราฟจาก A ถึง B ตรงนี้นะ เราก็สามารถมองว่าใต้กราฟอันนี้เราก็วาดสี่เหลี่ยมเล็กๆไปหลายๆรูปละกัน ดังนั้น พื้นที่ใต้กราฟเนี่ยเราก็จะหาได้จากการที่เราเอาพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้มาบวกกันนะครับ แต่ว่าในการจะหาพื้นที่สี่เหลี่ยมอ่ะเราก็จะเอาฐานคูณสูงเนาะ ซึ่งฐานของพื้นที่แต่ละรูปฐานของสี่เหลี่ยมแต่ละรูปตรงนี้ ฐานจะออกมากว้างเท่ากันเป็นเดลต้า x ไป โดยที่เดลต้า x จะเป็น b ลบ a หารด้วย n โดยที่ n เนี่ยจะเป็นจำนวนของรูปสี่เหลี่ยมของเรานะครับ แล้วก็สังเกตว่าความสูงของสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับค่าของฟังก์ชันเนาะ ดังนั้นความหมายของก้อนนรกตรงนี้ที่จริงแล้วก็คือว่าเราจะเอาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม เราจะเอาเดลต้า x คูณกับค่าของฟังก์ชัน เราเอาเดลต้า x คูณกับค่าของฟังก์ชัน แล้วก็เอามาบวกกันนะครับ ซึ่งก้อนนรกตรงนี้ที่จริงแล้วมันก็จะมีอยู่สามเวอร์ชันจะเป็นเวอร์ชันที่เราเอาจุดทางซ้ายเนี่ยอยู่บนกราฟ จุดทางขวาอยู่บนกราฟ หรือตรงกลางเนี่ยอยู่ทางกราฟ ก็จะเป็นตรงกับ กราฟที่เราพลอตมาก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ผมใช้ชื่อตัวแปรตรงกับในชีตเลย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เข้ากราฟอันนี้ไว้ใต้คลิปละกันนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูข้อถัดมาข้อ หนึ่งร้อยสามสิบ นะ เราอยากจะประมาณพื้นที่ใต้กราฟของ root x โดยที่เราจะหาพื้นที่จาก ศูนย์ ถึง สี่ เดี๋ยวผมขอขยับตัวแปรนิดนึงก่อนจาก ศูนย์ ถึง สี่ นะครับ สังเกตว่าพื้นที่เนี่ยถ้าเราอินทิเกรตจริงๆ จะได้เป็นประมาณ ห้าจุดสามสาม ออกมานะ โดยที่โจทย์บอกว่าเราอยากจะใช้จำนวนรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยจะมี สี่สิบ รูปนะครับ แล้วก็ได้เป็นสีแดงตรงนี้ไปนะ ดังนั้น ถ้าผมจะเอาสี่เหลี่ยมอยู่ทางซ้ายเนี่ยจะได้ค่าประมาณออกมาเป็นตรงนี้ สอง ห้า แบบได้เป็น ห้าจุดสองสาม แล้วกันผมปัดขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ทางขวาเนี่ยจะได้เป็น ห้า จุดปัดขึ้นเป็น สี่สาม ไปเนาะ แล้วก็ถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ยผมก็ปัดขึ้นเหมือนเดิมได้เป็น ห้าจุดสามสี่ ไปนะครับ หรือถ้าเราดูข้อ B ตรงนี้ต่อเลยนะ ฟังก์ชันของเราตรงนี้จะเป็น x กำลังสองแล้วก็บวกหนึ่งนะครับ ผมอยากจะหาพื้นที่ตรงนี้จากลบหนึ่งถึงหนึ่งเนาะ อ่ะโอเค เราอยากจะได้พื้นที่สี จริงๆตรงนี้จะเป็นที่ถูกต้องเนี่ยจะเป็นพื้นที่สีส้มตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถอินทิเกรตได้ออกมาเป็น สองจุดหกเจ็ด อะไรตรงนี้ไปนะครับ แต่ทีนี้ถ้าผมอยากจะประมาณตรงนี้ผมก็สามารถใช้รูปสี่เหลี่ยมหลายๆรูปเอามาประมาณเอาก็ได้ ซึ่งโจทย์อยากจะให้เรามีรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยห้าสิบรูปเนาะ สังเกตว่าไม่ว่าผมจะอยู่เอาสี่เหลี่ยมเนี่ยไปไว้ทางซ้ายทางขวาหรือตรงกลางเนี่ยครับประมาณก็จะใกล้ๆกันได้ออกมาเป็น สองจุดหกเจ็ด ตรงนี้ไปนะครับ ดังนั้นถ้าผมจะมาเขียนคำตอบเมื่อตรงนี้นะ ก่อนหน้านี้เราหาได้ว่าถ้าจุดยอดอยู่ทางซ้ายเนี่ยจะเป็น ห้าจุดสองสาม นะครับ ทางขวาจะเป็น ห้าจุดสี่สาม อันนี้เป็นตัวเลขที่เราเห็นจากในโปรแกรมก่อนหน้านี้เนาะ อยู่ตรงกลางเนี่ยจะเป็น ห้าจุดสามสี่ ไป ส่วนข้อ B ตรงนี้ไม่ว่าเราจะไว้เป็นซ้ายขวาหรือตรงกลางเนี่ยเราจะได้ออกมาเป็น สองจุดหกเจ็ด ไปหมดนะครับ